นี่เพื่อนๆเห็นไหม อ้าวว่าไปก็ยังไม่หนาวจัดนะทยอยทยอยหนาวนะจ๊ะ เพราะว่าอากาศมันก็เริ่มทยอยแล้วจ้ะ นี่ นะ มาดิไปดิไปอีกดอง ยืนขาขาวๆอยู่ ไปไปไปเอามาดิเอามาดิยังใช้ได้ไหม เธอ โอ้ใช้ได้อยู่นะ มาเลยจ้ะมาเลยมาเลย มีไหมจ๊ะ มาสุดๆเลย นี่ ขออนุญาตขยับหน่อยนะจ๊ะเสียงดังหน่อยขออภัยด้วยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเห็ดนะ หนึ่งดอก แล้วก็ตรงนี้อีกดอกเดี๋ยวคนมาต้องรีบเก็บเลยจ้ะ ไหนเนาะไหนอีกดอกเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไงเมื่อกี้ได้ไปสองดอกแล้วนะ นี่เรากลัวไม่ทันเขานะนี่เพื่อนๆ อุ้ย เพื่อนดูดิ โอ้ย เห็ด ดูเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ มามามา ดอกเมื่อกี้นี้ รอบนี้น่าจะได้ยินเสียงนะจ๊ะมันเกิดจากเราไม่ได้อัปเดตโทรศัพท์จ้าทุกคน ขออนุญาตเสียงดังหน่อยนะเดี๋ยว ปิดเสียงเนาะ เอามาเพื่อนๆนี่ เราไม่ได้อัปเดตโทรศัพท์จ้ะ มันเลยไม่มีเสียง เพื่อนดูโอ้โห มาแบบนะ นี่ นี่อีดอก โอ้โห นี่โอ้ยมีหนอนมีทากมีทาก มีทากจ้ะ นี่จ้ะ แต่วันนี้เนี่ยนะ งามไหม เห็ดฝนตกเมื่อคืนแต่อาทิตย์หน้าหนาวชัวร์จ้ะวันนี้ยัง อยู่ที่10นิดๆ14 องศา15 องศานะ นี่ดอกใหญ่ไหม มาเลยมาเลยมาเลยค่ะมาเลย ยืนยิ้มอยู่ดอกเดียวเลยไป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 หาเพื่อน ได้ดอกนึงเพื่อน อาทิตย์หน้านี่หนาวจริงจ้ะอาทิตย์นี้ยัง11 12 15 องศาอยู่แต่อาทิตย์หน้านี่บอกได้เลยว่าไม่รอดเห็ดอ่ะ แต่จะกลายเป็นเห็ดอื่นขึ้นมาแทนนะเป็นเห็ดดำขาเหลืองจ้ะ ได้หรือเปล่า แข็งอยู่นะ โอ้เพื่อนๆอ้ายนิ่ม โอ้เสียดายจังเลยมันนิ่มมันนิ่มแล้วมันโดนน้ำนะ เมื่อวานฝนตกเยอะ ฝนตกเยอะเลยแหละตั้งแต่ค่ำถึงเช้าเลยจ้ะ เดี๋ยวไปดู มาจ้ะนี่ 10 นาทีแล้วเนาะ ทุกคนนี่ อันนี้ดอกหมานมากเลยอันนี้นะ หมานสุดๆเลยอันนี้ ไปเดี๋ยวเอาไปรวมกับที่ได้เมื่อกี้เนาะ ตัดขาหน่อยนึง มาครึ่งชั่วโมงจ้า มันมานอยู่เนาะ ครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ เห็ดผึ้งหวานอีกป่าหนึ่งจ้าเพื่อนๆ มาเลาะดู เพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย อุณหภูมิบอกได้เลยว่าล้ม วันนี้เห็ดล้มไปหลายดอกอยู่จ้า ไม่เยอะหรอกจ้า พอได้เก็บ กินได้เก็บแล้วจ้าปีนี้นี่ คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ คนกำลังมาเลยเพื่อนๆ ดูดิ นี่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  โอ้ย คนมาเก็บแล้วเนาะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวนะ คือเก็บยากแค่ดอกนี้ มันผอมๆเลย ไม่ค่อยอ้วนนะ จ้านะเพื่อนๆ ใช้ได้นะ สามดอกอันนี้ มีดอกใหญ่อยู่ดอก แต่ว่ามันแก่ เราเห็นอีกดอกเมื่อกี้นี่ นี่เพื่อน ผอมเลยแหละ แต่ว่าก็เอาเนาะ คนกำลังมาเลยจ้ะ ไม่ได้มีแต่เรามานะนี่ มาเลยจ้ะทุกคน นี่ ดูดิมันจะได้ไหม ถ้าไงก็ได้ขาไปก่อนเนาะ เนี่ย อันนี้ดอก อันนี้ดอก ไม่รู้จะรอดไหมนะ ดอกนี้นะ เพื่อนเนี่ย โอ้ย นิ่มจ้ะ นี่แหละที่ว่าจะนิ่มมันจ้ะทุกคน นี่แหละจะนิ่ม จะนิ่มอย่างนี้เลยจ้ะ ดูดิ โอ้โห อยู่เป็นหมู่อย่างนี้เลย นู่นอีกดอกนะ มองไปตรงนู้นอีกดอกนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูดิ เก็บ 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 ดึงยากเหมือนกันนะ มีแต่ขี้ดินเนี่ยตอนนี้ เพื่อนๆ นี่ดอกนี้